ชาวบ้านนะครับมีปัญหาอะไรมักจะมาปรึกษาหลวงพ่อเจ้าอาวาสใครมีปัญหา กี่คนก็มาปรึกษาหลวงพ่อโดยใช้ลานวัด
ทำอย่างไรให้สังคมมีกิจกรรมร่วมกัน เมื่อทำกิจกรรมร่วมกันความรักมันก็เกิดขึ้น ความสามัคคีก็ตามมา ไม่ต้องคิดรวย แต่คิดให้มีสุขกับสิ่งที่มีอยู่
การอยู่รวมนะครับระหว่างไทยพุทธมุสลิมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นเรื่องที่ว่าทุกหน่วยงานทุกองค์กรเนี่ยส่งเสริมอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอำเภอตะโหมดเนี่ยครับ พี่น้องไทยพุทธมุสลิมนี่อยู่รวมกันมาตลอดนะครับอยู่รวมกันมานานนมแล้วนะครับซึ่งกิจกรรมของศาสนาเนี่ย บางครั้งบางกิจกรรมเนี่ยเราก็รวมกันได้นะครับเพื่อพัฒนาให้องค์กรนั้นแข็งแกร่งขึ้นนะครับ
ในวันที่ สิบห้า ของเมษาทุกปี เราจะมีกิจกรรม มาทำบุญร่วมกันระหว่างไทยพุทธและมุสลิม โดยฝั่งหนึ่งจะเป็นการอ่านดูอาของพี่น้องอิสลามมาที่นี่ แล้วก็ไทยพุทธก็สวดบังสกุล อุทิศส่วนกุศลให้กับพี่น้อง เราก็มาแจกข้อมูลอาหารวันนั้นที่นี่ อาหารที่ต้องห้ามก็จะไม่นำมากิน เราจะปฏิบัติ เพราะการให้เกียรติต่อกันและกันเนี่ยเป็นเรื่องสาระสำคัญ เป็นอะไรที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ กิจกรรมที่มาแลกเปลี่ยนกันทางสังคม เราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ แค่การแต่งกายที่มีอะไรที่แตกต่างกัน เห็นได้ชัดว่านี่คืออิสลามนี่คือไทยพุทธ แต่กิจของศาสนานั้นนั่นคุณ คุณจะขี่เบนซ์คุณจะขี่กระบะ คุณเป้าหมายคือความสุข เป้าหมายคือสันติสุขร่วมกัน แค่นั้น หลักการมันนิดเดียวของของศาสนา ถ้ามองให้ให้ลึกซึ้ง <laughs> ไม่ต้องให้ลึก แต่ให้เข้าใจของหลักมัน พอเข้าใจหลักมันมันก็จบแค่นั้น
คือการอยู่รวมกันหรือว่าการ การทำกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาบางครั้งก็มีรวมกันกันนะครับเช่นว่าเรื่องบนขวนเนี่ยบนขวนที่ตะวันตกนะครับ มันมันมีสุสานนะครับของพี่น้องมุสลิมเดี๋ยวก็ไม่อาพี่น้องแต่พุทธก็แต่ก่อนก็ก็ก็ฟังกันบางส่วนนะครับ เดี๋ยวเราไปรวมทำบุญกันได้แต่คนละเวลานะครับในพื้นที่เดียวกันแต่คนละสถานคนละสถานที่ทำกันได้ครับนั่นก็เรียกว่าเปื่อเรียกว่าเชื่อเปื่อเชื่อมนะครับความสัมพันธ์ที่ผ่านมารุ่นก็ขอจนถึงทุกวันนี้นะครับตามแบบปิดหลักการศาสนาไม่ไม่ปิดหลักการศาสนาครับโยรวมกันได้ครับ
ชุมชนเขามีการจัดตั้งเป็นสภาลานวัดขึ้นมา ก็มีการประชุมจัดประชุมในในในวัดนะคะ ทีนี้ความเห็นถึงความสามัคคีความร่วมมือนะคะ แล้วก็มีการนำปัญหาของชุมชนเข้ามาปรึกษากันพูดคุยกันเพื่อหาแนวทางแก้ไข หรือว่าจะมีทางไหนที่จะส่งเสริมไปให้ไกลกว่านี้ ถ้าเกิดว่ามีด้านการศึกษาก็จะมีการ เหมือนติดต่อหน่วยงานเข้ามาหรือว่าของด้านการเกษตรอยากให้พัฒนาในด้านการเกษตรของคนในชุมชน ก็จะมีการติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอตะโหมดมาให้ความรู้ในการแนะนำจัดตั้งกลุ่มอันนี้ค่ะ
ชาวบ้านนะครับมีปัญหาอะไรมักจะมาปรึกษาหลวงพ่อเจ้าอาวาสอดีตเจ้าหลวงอดีตเจ้าอาวาสหลวงพ่อนะครับ นำมานำปัญหามาปรึกษานำมาปรึกษาว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้ทำอย่างไร นะครับ ต่อมาต่อมาเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็ชาวบ้านก็จะนำปัญหาเหล่านี้มาที่หลวงพ่อให้ให้หลวงพ่อช่วยเหลือ มันก็เกิดการแล้วก็มันก็เกิดการการประชุมขึ้นมา โดยที่ไม่มีรูปแบบของการประชุมใครมีปัญหา กี่คนก็มาปรึกษาหลวงพ่อโดยใช้ลานวัด ตรงลานไม่ใช่กุฏินะครับตรงลานเลยนั่งพูดคุยนั่งล้อมวงกันพูดคุยถึงปัญหาตกปัญหา ถ้าเกิดปัญหานี้จะแก้อย่างไรทำอย่างไรนะคนไหนที่มีความสามารถที่จะแก้เอาคนนี้ไป
แล้วก็สมุนไพรก็เหมือนกัน สมุนไพรนี่ก็ได้มาจากป่า ที่หลังคนต่างถิ่นนั้น คนต่างถิ่นก็มาเอาในป่าเรา ก็ดูแล้วก็ มันมันน่าเป็นห่วงก็เลยช่วยกัน ช่วยกันดูแล
ก่อนหน้านี้เหมือนที่พ่อบอกก็คือว่ามีการมีคนต่างพื้นที่มาเอาสมุนไพรออกบ้างมาล่าสัตว์บ้างมาอะไรบ้างเยอะแยะไปหมดคนในพื้นที่ก็เลยลงความเห็นกันว่าเราต้องตั้งเป็นกลุ่ม ตั้งเป็นกลุ่มตั้งเป็นชมรมก็เลยเกิดการ เกิดชมรมอนุรักษ์น้ำตกต้าช้างขึ้นเพื่ออนุรักษ์ สิ่งที่อยู่ในป่าบนเขาตรงนั้น เพื่อที่ทั้งสัตว์ทั้งปลาทั้งสมุนไพรเพื่อป้องกันไม่ให้คนนอกมาเอาไปใช้
ในชุมชนตะโหมดของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติและอะไรต่างๆมากมายนะครับแล้วพออยู่สักพักนะ มันมีปัญหาเรื่องป่าไม้ถูกทำลายไปเยอะทำให้น้ำในลำคลองเนี่ยตื้นเขิน แล้วผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยราคาตกต่ำสภาลานวัดเนี่ยได้มีแนวคิดในการจัดการเรื่องราคาผลผลิตมันเลยเกิดประเด็นให้สภาลานวัดเนี่ย ยกประเด็นเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติขึ้นมาเพื่อถกเถียงกันว่าเราจะจัดการบริหารยังไงให้มี ทรัพยากรเนี่ยดึงทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยให้ฟื้นสภาพขึ้นมาให้มันเหมือนเดิมดังที่มีในอดีตนะครับเลยมีประเด็นขึ้นมา ในการดูแลป่าในการดูแลน้ำในการดูแลดินในการดูแลคนนะครับดูแลคนเนี่ยเราทำมานานแล้วแต่ในการดูแลเรื่องทรัพยากรธรรมชาติเนี่ย มันเริ่มตั้งแต่ป่าไม้เราถูกทำลายในการสัมปทานของหน่วยงานราชการมั่งในการบุกรุกของชาวบ้านมั่งในการหาพื้นที่ทำกินนะครับเลยมีการ แนวคิดขึ้นว่าเราจะสร้างฝายชะลอน้ำอย่างไรหรือว่าดูแลทรัพยากรน้ำของเราอย่างไรนะครับ มีการสำรวจป่าไปด้วยในการจัดการน้ำตอนนั้นแล้วการสำรวจป่าเนี่ยก็ไปกันทั้งวันไปกันเป็นทีมในชุมชนเนี่ยชาวบ้านไปกันหลายคนนะครับแล้วก็ไปกินข้าวห่อกันที่น้ำตก ทีนี้หันไปเห็นหินที่น้ำตก เลยเป็นประเด็นให้เกิดฝายชะลอน้ำตัวนี้ขึ้นมาเพราะหินเนี่ยสามารถกักน้ำไว้ได้สามารถปล่อยน้ำและสร้างบึงได้ด้วยตัวของมันเองเราเลยสร้างฝายโดยการเลียนแบบของธรรมชาติ นะครับเลยใช้หิน ดูแบบหินเนี่ย เอามาประดิษฐ์เอามาถกกันในสภาลานวัดอีกเหมือนเดิม
อันนี้นะที่ผมภูมิใจที่สุดก็คือตั้งแต่ก็ทำโครงการ ไอ้เขื่อนชะลอน้ำนี่แหละ สามปีที่ผ่านมานี่แหละทุเรียนผมเมื่อก่อนนั้น มันผลผลิตผมได้อยู่ประมาณสักแสนสองแสน แล้วก็พอทำชะลอน้ำนี้ ปีที่แล้วนี่ได้ เจ็ดแสนกว่าแล้วครั้งที่สุดท้ายนี้ก็ได้ล้านกว่า ก็เนื่องจากว่าสภาพดินเมื่อก่อนนะผมรดน้ำทุเรียนนี้ใช้วันหนึ่ง ถึงจะชุ่มแล้วก็ดินนี้พอรุ่งเช้านี้จะแห้งหมดฉะนั้นจะรดน้ำกันทุกวันเลยแต่เดี๋ยวนี้พอได้ ฝายชะลอน้ำนี้แหละพอกักตุนน้ำไว้ในน้ำจะอึซึมซาบเข้าไปในผืนดินทั้งสวนเลยแล้วก็จะรดก็ใช้เวลาเพียงสิบห้านาทีได้ ทุ่นเวลาในการรดน้ำแล้วก็ ทุเรียนก็อุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเนี่ยผมก็ขอบคุณทางโครงการเนี่ยที่เขาช่วยสวนผมได้กำไรขึ้นมาดีแล้วก็สวน ทุเรียนก็สมบูรณ์
สภาลานวัดของอำเภอตะโหมดนะครับเป็นสภาที่ว่าเยอะมากครับในในอำเภอตะโหมดนะครับหรือเป็นจุดค่ายก็ว่าได้ครับในอำเภอตะโหมดนะครับผมก็ได้เข้ามารวมบ่อยนะครับนะเพราะว่าอาปาราของตัวมั่มนะครับหรือผู้นำชุมชนนะหรือประธานชมรมยิมมัมของที่เป็นอำเภอตะโหมดเนี่ยก็พร้อมที่จะให้ความ ร่วมมือนะครับหรือว่ารวมพัฒนาในอำเภอตะโหมดนะครับทุกๆองค์กรนะครับทุกๆกลุ่มครับแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งตามตามวัดเนี่ยผมก็มาบ่อยนะครับนะนึ่งบางครั้งก็มามาเยี่ยมเยียนนะบางครั้งก็มีกิจกรรมรวมผมก็ต้องรวมครับเพราะหลักฐานเนี่ยไม่ได้ปิดอะไรนะครับนั่นคือรวมพัฒนานะครับเพื่อให้หมู่บ้านเราจะเลื่อนมากกว่าเดิมครับ